หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการอัปเกรดเครือข่าย Terra Classic LUNC ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่ใหญ่ที่สุด ล่าสุดทีมผู้พัฒนาหลักของ Terra Luna Classic ได้เสนอทีม L2 สำหรับ Station Wallet ที่ชุมชนเป็นเจ้าของ การกลับมาของ Terra Rebels อาจผลักดันให้ราคาของ LUNC นั้นวิ่งขึ้นไปอยู่ที่ 1 US ดอลลาร์ได้เร็วมากยิ่งขึ้น เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง
คำเตือน รายการต่อไปนี้เป็นรายการข่าวความเคลื่อนไหวในการลงทุน cryptocurrency การลงทุนใน cryptocurrency มีความเสี่ยงสูง และอาจทำให้เงินลงทุนของคุณลดลงเหลือศูนย์ได้ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน โปรดตรวจสอบกระดานแลกเปลี่ยน crypto ของคุณ ว่าได้รับการรองรับจากกลตของประเทศของคุณหรือไม่ หรือถ้าหากคุณเลือกเทรดกับ Global Exchange เพราะมีสินทรัพย์ดิจิตอลที่หลากหลาย คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเงินทุนสำรองได้ที่ coinmarketcap.com ตัวอย่างเช่นทาง CoinEx Global Exchange ที่มีข้อมูลทุนสำรองของตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่อันดับที่ 5.4 คะแนน และมีสภาพคล่องเฉลี่ยอยู่ที่ 570 และด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 720 สินทรัพย์ทำให้ CoinEx นั้นกลายเป็น Exchange Global
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการอัปเกรด Parity V2.1.0 ซึ่งเป็นการอัปเกรดเครือข่ายของ Terra Classic LUNC ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่ใหญ่ที่สุด ล่าสุดผู้พัฒนาหลักของ Terra Luna Classic L1TF ได้ส่งข้อเสนอเพื่อสร้างกระเป๋าเงินที่ชุมชนเป็นเจ้าของ ซึ่งจะจัดการโดยชุมชน Terra Luna Classic ผ่านการกำกับและดูแล กลุ่มผู้พัฒนาแนะนำให้จัดตั้งทีม L2 เพื่อจัดการกับกระเป๋าเงินที่ชุมชนเป็นเจ้าของ โดยทำงานอย่างใกล้ชิดกับ L1TF โดยทาง LUNC Burn Army ผู้จัดการโครงการ L1TF ได้เปิดเผยว่ามีการยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับ Commonwealth เพื่อสร้างกระเป๋าเงินที่ชุมชนเป็นเจ้าของ Terra Classic มีผู้ให้บริการ DApp และกระเป๋าเงิน L2 รวมถึง TFL และ Trust Wallet อื่นๆ ยิ่งไปกว่านั้นกระเป๋าเงิน Station เวอร์ชันแยกเป็นเจ้าของแต่ละกลุ่ม แต่ไม่มีชุมชนเป็นเจ้าของ ตามข้อเสนอจะมีการสร้างแอป Station iOS และ Android บนมือถือ และส่วนขยายเบราว์เซอร์ Chrome เวอร์ชันเว็บของชุมชนสิ่งนี้จะช่วยปรับปรุงความหลากหลายของกระเป๋าเงินของลูกค้า ปรับปรุงฐานรหัสสถานีและแบ่งเบาภาระของ TFL สำหรับการทดสอบบนการอัปเกรด L1 และการบำรุงรักษาสถานีหลักจากการอัปเกรด Terra Luna Classic ทุกครั้ง โดยทาง L1TF เสนอสร้างทีม L2 อิสระทีมสนับสนุน L2 จะดูแล และจัดการกับกระเป๋าเงินที่ชุมชนเป็นเจ้าของรองรับการอัปเกรด ลดเวลาหยุดทำงานของผู้ให้ปลายทางและการบำรุงรักษาตามปกติ โดยในไตรมาสที่ 3 กองเรือรวม L1 จะพัฒนากระเป๋าเงินของชุมชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นการจดทะเบียนโดเมนและการโฮสต์สามารถใช้ได้ จากงบประมาณการประมวลผลของ L1TF วิธีนี้จะช่วยขจัดความต้องการของข้อเสนอการใช้จ่ายของชุมชนขนาดเล็ก แต่อย่างไรก็ตามการจัดการงบประมาณรายเดือนแยกต่างหากไม่เกิน 3,000 ดอลลาร์ยังคงจำเป็นในการจัดการบำรุงรักษาและการอัปเกรดกระเป๋าเงิน L1TF จะทำการแยกและมอบกระเป๋าเงินที่ชุมชนเป็นเจ้าของซึ่งทำงานได้อย่างสมบูรณ์แก่ทีม L2 ข้อเสนอใช้จ่ายของชุมชนแยกต่างหากพร้อมกับรายชื่อและสมาชิกในทีมที่เสนอจะเป็นไปตามการลงคะแนนเสียงใช่ที่ประสบกับความสำเร็จแต่อย่างไรก็ตามหากชุมชนลงคะแนนเสียงว่าไม่ L1TF จะไม่สร้างกระเป๋าสตางค์ของสถานีที่ชุมชนเป็นเจ้าของโดยทาง Terra Rebels ซึ่งเป็นกลุ่มผู้พัฒนาหลักในอดีตของ Terra Luna Classic อธิบายว่า TFL จะไม่ให้การเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานของสถานีโดยตรงและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม Terra Rebels จึงสร้างโครงสร้างพื้นฐานแยกต่างหากกลุ่มนักพัฒนายังตั้งคำถามถึงการจัดการต้นทุนที่สูงของโครงการโครงสร้างพื้นฐานและเว็บแอปสมาชิกบางคนเชื่อว่า L1TF ต้องแก้ไขผลกระทบหลังจากความเท่าเทียมกันใน DApp และโครงสร้างก่อนที่จะดำเนินการตามแผนต่อไปโดยล่าสุดราคาของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx ล่าสุดมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 8973 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 2.21% ตอนนี้ราคาของเหรียญ LUNC ยังคงทดสอบกับเส้นแนวต้านที่สำคัญคือเส้น MA 7 วันซึ่งณเวลาปัจจุบันนี้ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น MA 15 วันและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ